ยังเคาะสังกะสีเป๊กๆอยู่เลย นี่ก็ ใครหิวก็หาอะไรกินก่อน
ฝั่งนี้
นี่ร้าน คุณลีดเขามากินแล้วร้านอะไรวะ น้ำเต้าหู้ว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงไม่เคยรู้เหี้ยอะไรหรอก
ขายทุกอย่างเลยมาดูดิ
ไม่เคยรู้เหี้ยอะไรเลย
นั่น ป้าก็นั่งกินนะ
ซอยมิ้วไอศครีม
อืม
ร้านน้ำเต้าหู้
เออ
ไม่เคยรู้อะไร ส่วนข้างหน้านี่คือ ร้านข้าวต้มแปลงนาม เดี๋ยวเนี่ยคือรอเลี้ยว
อืม
ใครมีรถเอารถไปทิ้งไว้ที่ห้างสามย่านมิตรทาวน์ก่อนก็ได้แล้วก็นั่ง MRT มา แต่พอดีผัวไม่สะดวกเดินผัวเป็นคนไม่ชอบเดิน ผัวจะต้องขับรถมาให้ถึงที่ เดินไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้าไม่ได้
สะดวกแบบนี้ ดูหน้าแก
เนี่ยถ้า
ดังเดิม
เข็นรถมาแล้วจอดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าธุรกิจไทยดั้งเดิม ก็เข็นขายไปเรื่อยๆอันนี้ร้านหอยจ้อร้าน กาแฟคนจีนโอ้โหร้านนี้จะบอกว่า
เฮ้ยเลี้ยวไหนเลี้ยวขวาเนี่ย
มีความ
ใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวเลี้ยวขวา
ซ้าย ไปซ้ายเลย
เลี้ยวขวาแล้วก็จะเนี่ยเจอแล้วห้างซ้ายห้างอยู่ซ้ายมือ มังกรตัวนี้ก็ยังอยู่นะ มาทุกปีมังกรตัวนี้ก็ยังอยู่ มันเป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวเข้าไปจอดรถในนี้
อะไรวะนะ
ที่นี่เขาจอด24 ชั่วโมงนะ ใครมีตังก็มาจอดทิ้งไว้ได้
กระปัด
เหมือนเดิมสมัยนี้ก็คือรับบัตร เดี๋ยวตอนออกก็ไปเสียตังค์กับคนข้างหน้า
ใช้บัตรไอ้นั่นได้ไอ้รถ
โอเค
จำได้ใช่ไหม
เรากำลังจะพาท่านไปสู่ ลานจอดรถที่ลึ
หลับ
กสุดใจ มีประมาณกี่ชั้นวะ มีเยอะชั้นเลยอ่ะ
ชั้น เป้าชั้นแหละ
อยากจะรู้ว่าใต้ดินเป็นยังไงอ่ะให้มาที่นี่
นรก
ลึกลับแล้วก็แคบแล้วก็ ต้องทำแบบเพลงประกอบอ่ะ จะพาลงไป
ต้องดอมเท่านั้นนะที่จะพาลงมาได้อะ
แล้วทางก็แคบไปนะทางก็สวนนะ มันก็จะมีร่องรอยของการถูแถกแถ
ถู
ลง
จ้าจ้า ลงแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลยลงแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลย
ผัวไม่เคยมีปัญหาเรื่องการขับรถ มึงจะลึกลับซับซ้อนยังไงมึงจะแคบจะวงอะไรแม่งไปได้หมด เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ลงอีกเนาะ
ไม่มองหาที่ว่างเลยอ่ะ
มีเลย ลงไป
ดูดิขนาดลึกลับขนาดนี้นะ
สี่แล้วเนี่ย
ก็ยังจะไอ้นี่นะนี่ B4 แล้วนะ จะบอกนะว่าชั้นหนึ่งซอยได้4ชั้นน่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ถ้าลงไปอีกเป็น B5
เดี๋ยวต้องวนดูที่จอด
ลงอย่างเดียวเลยไม่วนหาที่จอดเลยอะ พอหาที่จอดเสร็จแล้วเขาก็จะมีลิฟต์ เราก็สามารถขึ้นลิฟต์ไปได้คงไม่เดินหรอก นี่ไง
ขึ้นแล้ว
มีไหม
มี
นี่ไง ลงถ้าลงอย่างนี้แปลว่า
มาจอด
เพิ่งมาจอด โอเคเดี๋ยวหาที่จอดก่อน
ไม่ได้ปิด
นะไม่มีใครขับรถดีหรอกมีแต่ผัวกูเนี่ยขับดีที่สุดแล้วระวังข้างหน้า
มีคนตัดหน้าอีก
สมน้ำหน้ามึง
กลัวแล้ววน